หลายคนเป็นกระดูกคอเสื่อมแบบไม่รู้ตัว เพราะว่าทำงานแบบคอยื่นดูหน้าจอหรือทำงานดูมือถือเนี่ยคอยื่นไปข้างหน้าเยอะสิ่งสำคัญไม่มีเวลาออกกำลังกายแบบ weight training คือปล่อยให้คอยื่นให้หลังค่อมให้สะบักจมหลังเต่าเลยแบบนี้นะทำให้กระดูกคอเสื่อมได้ เพราะว่าเมื่อคอยื่นไปข้างหน้ากล้ามเนื้อเขาจะมีการดึงกันรั้งกันตลอดเวลาค้างแข็งเลย ศีรษะเราเนี่ยบางคนก็บอกว่าไปดูงานวิจัยเนาะบางที่บอกว่าน้ำหนัก 5 กิโลแต่พอยื่นไปข้างหน้ามันเพิ่มภาระโหลดให้กับกล้ามเนื้อคอต้องดึงขึ้นไปอีก เหมือนจาก 5 กิโลก็เป็น 10 กิโล 20 กิโลอย่างนั้นเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อเขาจะทำงานโดยที่แบบต้องคอยดึงไว้ คอจะยื่นไปใช่ไหมกล้ามเนื้อต้องดึงกลับดึงกลับดึงกลับทำให้กล้ามเนื้อมีการหดรั้งแข็งตัว แล้วก็ค้างไว้อย่างนั้นนานเกินไปทำให้กระดูกคอไม่ค่อยได้ขยับ มันก็เหมือนกับคนที่ไม่ได้แปรงฟันไม่ได้ใช้ไหมขัดฟันมีหินปูนตามซอกฟันได้นั่นเอง อันนี้ก็กระดูกคอเสื่อมก็อาจจะเกิดจากอย่างนั้นนะฮะทำให้เริ่มหันคอซ้าย หันคอขวามีเสียงเหมือนเป็นเม็ดทรายนะคืดคลาดคืดคลาดหรือว่าเสียงดังก๊อบแก๊บได้บ่อยนะครับ แล้วก็มีเม็ดทรายร่วมด้วยนะฮะสัญญาณแบบนี้นะฮะยังไม่ชัดเจนเท่ากับเงยคอ แล้วมันช็อตชาลงแขน อันเนี้ยกระดูกคอเสื่อมอาจจะมีการหนีบทับเส้นประสาทในบางจังหวะได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าแน่นอนคุณมีอาการชาตลอดนะฮะอยู่ท่าเนี้ยมือชาตลอดเลย แล้วเอามือไว้เหนือหัวแบบเนี้ยอาการชาทุเลาลง นี่ยิ่งเป็นตัวยืนยันเลยว่าคุณอาจจะเป็นกระดูกคอเสื่อม วิธีการบรรเทาอาการง่าย ๆ แต่ต้องทำเรื่อยๆ เป็นประจำมันมีอยู่ก็คือการนวดคอตัวเอง ขยำคอแบบนี้แล้วก็ยืดเส้นนะครับ ยืดเส้นเอียงคอ ยืดคอไปทิศทางนี่นะครับ ขยำนวดคอตัวเองแบบนี้เป็นประจำ นี่ไม่ใช่วิธีที่ยากอะไรนะฮะแต่ว่าเป็นวิธีที่ต้องทำสม่ำเสมอนะครับ อันนี้เป็นวินัยในตัวเอง พอขยำคอจนมันทุเลาลงเนี่ยให้ทำท่าบริหารไม่ว่าจะเป็นท่าถอดเสื้อ ยืดคอแปดทิศทางแบบเนี้ยที่ผมเคยลงคลิปตามไปดูในช่องได้นะครับ แล้วก็ weight training ถึงจะครบองค์ประกอบนะฮะถ้าเราข้าม weight training นั่นคือปล่อยให้กล้ามเนื้อไม่มีกำลัง มันก็จะค่อมต่อไป แต่ถ้าเราเล่น weight กล้ามเนื้อมันก็จะมีกำลังดึงให้สะบักเราเชิดอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการแก้อาการตามลำดับนะผมจะแนะนำก่อนคือปรับบุคลิกปรับโครงสร้างด้วยการนวดคลายกล้ามเนื้อ ยืดเส้นให้ไม่ให้ตึงเกินไป แล้วก็ weight training สร้างกล้ามเนื้อหลังสะบักให้มีกำลังคอจะได้ตรง แล้วก็ smooth เสริมบุคลิกได้ด้วยนะครับทำ3ขั้นตอนนี้นะ ไม่งั้นไม่หายนะครับ